อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน <laughs> นักเรียนวันนี้นักเรียนยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าเลยนะคะกลับจากโรงเรียนเนี่ย เล่นอะไรคะเนี่ย เล่นอะไรคะ
ไม่ดู
โดเหรอคะ โดมันคืออะไรคะ โดมันคืออะไร
แป้งโด
แป้งโดแป้งโดมันเหมือนดินน้ำมันใช่ไหม แล้วเราก็มาเล่นกันมาปั้นเล่นกันไหมเนี่ย
ดูวิธีนะคะ
อุ้ยอุ้ย
นี่มีวิธีเล่นด้วย เราก็ดูจากใน YouTube แล้วเราก็ซื้อมาเล่นกัน อันนี้เราทำรูปอะไรคะเนี่ย
องุ่น
องุ่นเหรอคะภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ
อะไรอะ
Grape
เล็บ
yes
เครป
เล็บไม่ใช่เล็บ
ไม่รู้ราวเลย
ดูอันนี้หมอมามาช่วยด้วยเดี๋ยว
อ่า อ่า
เอาใบมาติดค่ะนี่ป้าทำใบไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
นี่
ลวกมานะคะ
นี่
แล้วก็แปะไปตามคลิป
แปะเลยนี่
พ่อบอ
เอามาใส่เถอะน้องของนาดาอ่ะใส่เลยลูก
พ่อมาค่ะ
ช่วยกันสองแม่ลูกช่วยกันนะคะ
ไม่ทำมือกุ้งอย่างเงี้ย
มันจะต้องเป็นพวง
มันอ้วน
เป็นพวงเรียวๆออกมา อันนี้ไม่เคยได้เล่นนะไม่เคยเล่นนะถ้าเจอแบบอย่างเงี้ย
อุ๊ยถอด
กึกกึกกักกักกึกกึกกักกัก
ไม่เอาดีกว่าน่าเบื่อ
มากึกมากักมากักมากึก
อันนี้ปั้นให้ยาว
แต่ก็ดีๆสิ
ฮะก็นี่ไงถ่ายกล้องดีๆป่ะครับ มีหลายสีเลยเนี่ยซื้อมาเนี่ย ชุดหนึ่งมีเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งสองกี่อัน
ไม่ดูนับก่อน
ๆนี
นับ
หนึ่ง่สอง ไม่
อะค่ะ
หนึ่งสอง
พอได้ไหม
สาม สี่ ห้า
นี่ เป็นไง
หก
เหมือนหรือเปล่า
เจ็ด แปด
มา90มี10อัน11อัน
เย่
12สี
ต่อไปองุ่นเสร็จสตรอเบอรี่
มา
มีสีแดงด้วยสีแดงอยู่นี่
หนู เกม
<coughs> ดูองุ่นของมาฮะ นี่องุ่นของมาคืออะไรเนี่ย
ต่อไป เป็นสตรอเบอรี่ต่อนะคะ
ป๊าป๊าเมื่อกี้หนูหน้าเป็นเมื่อกี้หนูหน้าหนามือเถอะเมื่อกี้เห็นชัดเจนเลย
สตรอเบอรี่
โอ้ดูนะดับบ้านอะไรคะเนี่ย
สตรอเบอรี่
บ้านตามใช่ไหม
นาดาทำใบไม้
โอเค โอเคก็ซื้อถ้าน้องคนไหนก็อยากจะเล่นโดแป้งโดนี่ก็
ใช่
หาซื้อมาเล่นได้เลยนะก็สนุกดีนี่ไม่
เพราะว่าไม่เปื้อนมือ
มาตี
เปื้อนมือด้วยหมามาดูสินี่ปั้นยังไงไม่เปื้อนมือ
ป๊าป๊ามา ป๊าป๊ามาดู
ดีกว่าดินน้ำมัน
ใช่ดีกว่าดินน้ำมันเยอะเลย
ป๊าป๊าดู
นี่อ๋อนี่ผสมกันไม่เป็นไรลูกจะแกะออกมา นี่แล้วก็มาเล่นกันในครอบ้ครัวนี่แล้วก็ปั้นไม่ถูกก็มาดูใน
โอ
YouTube เอานะใช่ไหม
ว่าเราอยากปั้นเป็นสีอะไร
โอเค แล้ววันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะใครถูกใจคลิปนี้ก็
กดไลค์กดแชร์กดไฟให้ติดตามหนูด้วย
โอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย